สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยผมหมอหนุ่มนะครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องท็อปฮิตเรื่องหนึ่งที่ผมได้รับการปรึกษาจากคุณพ่อคุณแม่บ่อยมาก ก็คือเรื่อง เลือดกำเดาไหลครับ ทุกครั้งที่ผมออกตรวจผู้ป่วยเด็ก คุณพ่อคุณแม่มักจะปรึกษาว่า ลูกชอบมีเลือดกำเดาไหล เขาก็จะตกใจทุกครั้งครับ เพราะประมาณเลือดเนี่ยแม้เพียงนิดเดียว เวลาหยดไปที่เสื้อเนี่ย ก็จะดูแดง นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะตกใจ แต่ตอนที่มาหาเราแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เลือดก็มักจะหยุดแล้วครับ ก็แสดงว่า เลือดกำเดาไหลหยุดเองได้ ก็มีคนไข้คนหนึ่งนะครับมีเลือดกำเดาไหล นะครับแล้วก็มาหาคุณหมอซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหมออีกทีหนึ่ง วันรุ่งขึ้นเขากลับมาอีกครับ เขาบอกว่าเลือดไหลอีกแล้วจะให้ทำยังไง นะครับ คุณหมอไม่ได้แนะนำเลยว่าจะมีวิธีปฐมพยาบาลอย่างไรเพราะคุณหมอเขาคงรู้สึกว่าอ้าวเลือดกำเดาหยุดแล้ว เขาคงไม่ต้องแนะนำอะไรมาก แต่จริงๆแล้วเราพบ เลือดกำเดาไหลบ่อยมากนะครับในเด็กอายุสัก 2-3 ขวบขึ้นไป เป็นวัยที่ชอบแคะจมูกก็จะคันๆนะครับแล้วก็เส้นเลือดในจมูกก็ยังมีความเปราะบางอยู่ เมื่อเราไปแคะเข้าก็เป็นแผลได้ง่าย นะครับ โดยเฉพาะในเด็กที่มีอาการของหวัด หรือมีไข้ โดยเฉพาะ มีอาการภูมิแพ้อากาศ พวกนี้เส้นเลือดก็จะขยายตัวครับ แล้วก็เปราะบาง เมื่อถูกแคะถูกเขี่ย ก็มีโอกาสที่จะเลือดออกได้ง่ายครับ แม้ว่าคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะตกใจ แต่คำพูดของหมอมักจะบอกเสมอว่าเลือดกำเดาไหลเป็นโรคที่ไม่รุนแรง ยกเว้นในเด็กโตหรือในผู้ใหญ่นะครับ เพราะเด็กโตเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเนื้องอกในโพรงจมูกได้ สำหรับผู้ใหญ่ก็ต้องมองหาโรคอื่นๆครับ เช่นโรคความดันโลหิตสูง จนกระทั่งมีเลือดกำเดาไหล นะครับ ส่วนใหญ่ที่มีเลือดกำเดาไหลเนี่ยครับเลือดมักจะหยุดเองภายใน 5-10 นาที ไม่ทำอะไรเลยก็หยุดเองนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีปฐมพยาบาล เพื่อให้หยุดเร็วมากขึ้น อาการก็จะเป็นๆหายๆอย่างเงี้ยครับไปนะครับจนทั้งโตขึ้นครับพอโตขึ้นเลือดกำเดา ก็จะไหลน้อยลงเพราะเส้นเลือดในโพรงจมูกเริ่มแข็งแรงขึ้น ทีนี้ก็มาถึงประเด็นสำคัญครับว่าทำยังไงให้เลือดหยุดเร็วขึ้น ปกติเนี่ยภายใน 5-10 นาที ก็จะหยุดได้เอง แต่ถ้าเราปฐมพยาบาลได้ถูกต้อง เลือดก็จะหยุดได้เร็วขึ้น ภายในสัก 3-5 นาทีเลือดก็น่าจะหยุดได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกดจมูก เพื่อให้เลือดหยุดเร็ว นะครับ เราก็ไม่ได้แนะนำให้บี้จมูกจนหายใจไม่ได้นะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ ลูบที่สันจมูกของลูกลงมา เรื่อยๆมาหารูจมูกเราก็จะมาติดอยู่ที่ปีกจมูก นะครับที่เป็นลูกชมพู่อะครับตรงนั้นนะครับคือตำแหน่งที่เหมาะสม นะครับที่จะกดจมูก นะครับแล้วก็กดลงไปแรงพอสมควรนะครับกดไปที่กลางจมูกครับ กดไปที่สันจมูกนะครับในระหว่างนั้นเนี่ย ก็เขาก็จะหายใจทางจมูกอีกข้างหนึ่งรูจมูกอีกข้างหนึ่งหรือให้หายใจทางปาก หรือจะกด สองข้างพร้อมกันเลยก็ได้ก็ทำได้ง่ายดี คุณพ่อคุณแม่ต้องหัดทำให้เป็นแล้วจากนั้นอาจจะสอนลูกที่โตหน่อย ให้ไป กดจมูกเองที่โรงเรียนเวลามีเลือดกำเดาไหล เพราะส่วนใหญ่ครูจะจับลูกของเรานอนหงาย หรือประคบน้ำเย็นซึ่งไม่ค่อยช่วยอะไรครับการกดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้ามาหาหมอหมอก็อาจจะให้ยาบางตัวไปช่วย เช่นอาจจะให้ยาลดน้ำมูกเพื่อจะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมันหดตัวเส้นเลือดที่ขยายตัวเนี่ยทำให้เลือดออกง่ายพอเส้นเลือดหดตัวเลือดกำเดาอาจจะไหลน้อยลง หรือบางคนก็เชื่อว่าเป็นความเปราะของเส้นเลือดก็ให้กินวิตามินซีไปเสริมความแข็งแรง อย่างไรก็ตามยาไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือการกดจมูก แต่ถ้าไม่กด เลือดก็หยุดเองครับ เลือดกำเดาจะเป็นๆหายๆนะครับ จนกว่าเขาจะโตขึ้นอาการจะค่อยๆเป็นห่างออกและหายไปได้เองในที่สุดครับ แต่ถ้ากดจมูกแล้ว เลือดยังไม่หยุดไหลหรือไหลออกจำนวนมากก็ต้องมาพบหมอนะครับ เพื่อมาหาสาเหตุ ว่ามันเป็นเลือดกำเดาไหลแบบที่ไม่รุนแรงจริงหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่นะครับ มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ